เหลือกระบวนการสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการแว็กระบบแล้วก็เติมน้ำยานะครับ โดยที่เราจะแว็ก ตัวสายนี้ก่อน สายที่จะชาร์จน้ำยาแล้วก็ถังน้ำยา เสร็จแล้วเราก็จะ ปล่อยน้ำยารอนะครับ แล้วก็จะแว็ก แอร์นะครับ ก็คือทั้งระบบเลย ทั้งคอยร้อนแล้วก็คอยเย็นนะครับ จะไม่ปล่อยให้มีช่องว่างของอากาศครับ ในการเติมยาเข้าไป โอเค จะแว็กนะครับ จะปิด จะปิดฝั่งทางนี้ไปก่อน ตัวนี้เป็นน้ำยา สี่หนึ่งศูนย์ เอ นะครับ แล้วก็จะปิด ฝั่งที่แว็กทางคอยร้อนก่อนครับ แล้วก็จะแว็กเฉพาะตัวถังน้ำยาที่ยังไม่ได้ปล่อยน้ำยามานะครับ ตัวนี้ไมครอนเกต เสร็จแล้วก็จะ วัดค่าไมครอนครับ ความชื้นในท่อ พอได้ค่าที่เราต้องการแล้วเราก็จะปิด ปิดตัวนี้นะครับ <coughs> เสร็จแล้วก็จะปล่อยน้ำยารอเลย อ่า ต่อไปก็จะเป็นการแว็กฝั่ง คอยร้อนนะครับ ก็ทิ้งไว้สัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ แล้วเรามาดูกันใหม่ว่ามันลงเท่าไหร่ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พามาชม เคสงานตรวจเช็คนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าแอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับ เป็นมิตซูรุ่นธรรมดานะครับ มิตซูบิชิ Electric Slim นะฮะ แรงดันก่อน run นะครับ น้ำยา balance นะอยู่ที่ สองร้อย เจ็ดสิบ นะฮะ ก็ถ้าดูตาม เกจวัดนะครับ ก็ น้ำยาถือว่า อยู่ในเกณฑ์นะครับ เต็มระบบ เดี๋ยวมาดูตอน run เครื่องนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ แรงดันน้ำยานะครับ เข็มมีการสั่นกระดิกนะครับ ไม่นิ่งนะครับ สวิง เดี๋ยวรอให้เข็มนิ่งกันนะฮะ อ่ะแล้วก็ น้ำยานะครับ อยู่ที่ร้อย สามสิบห้านะครับ ลูกค้าบอกว่าแอร์เย็นไม่ค่อยฉ่ำนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะแก้ไขปัญหาให้ลูกค้ายังไงนะ เป็นรหัสนะครับ เอ็ม เอส จี เจ สิบสาม วี เอ นะครับ เสียงลม ไม่ค่อยสม่ำเสมอนะฮะ อุณหภูมิหน้าแอร์ได้ สิบแปด องศานะครับ ส่วน return นะครับ ในห้อง สามสิบห้า องศานะ ค่อนข้างสูงอยู่ ก็ เคสนี้มันเป็น ตัวนี้เป็น R น้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ นะครับ ก็เคสนี้ก็คือจะ เดรนน้ำยาทิ้งทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ทำการทำระบบสุญญากาศแล้วก็เติมน้ำยาให้ลูกค้าใหม่ฮะ ส่วนคอยล์เย็นเราก็จะทำการตัดล้างนะครับ เพื่อให้จบงานนะครับ คือเราก็ไม่ทราบว่า <laughs> น้ำยาเป็นมายังไงนะครับ เพราะแอร์มีการใช้งาน มาแล้วนะ ตัวนี้น่าจะประมาณสิบปีได้มั้ง สิบเอ็ดปีครับ สิบเอ็ดปีแล้ว ตัดปัญหาเรื่องความชื้นในระบบ ตัดปัญหาเรื่อง น้ำยาไม่เต็มระบบนะครับ ก็ เดี๋ยวเดนทิ้งใหม่ทั้งหมด แล้วก็เราคอยเย็นก็ทำการตัดล้าง แล้วก็ตรวจเช็คตามข้อต่อโค้งของท่อแอร์ด้วยนะครับ ว่ามีการ พับหรือเปล่านะฮะ โอเคครับ
หน้างานคอยร้อนนะคะ อยู่ที่ชั้นสอง เหนือขอบบัวขึ้นไปนะคะ ก่อนหน้านี้เราเคยมาซ่อม ตัวตัวเล็กหลังบ้านนะคะ ตัวนู้น ซ่อมไป ท่อแอร์รั่วนะคะ ตัวนั้น ส่วนตัวนี้นะ ตัวนี้แอร์ไม่รั่วใช่ไหม
แอร์ไม่รั่วครับ แต่ว่า น่าจะมีความชื้นในระบบ
อืม
เห็นเขาขยับไปมาอยู่
เพราะลูกค้าบอกว่ามีมีการแก้ไขเรื่องแอร์น้ำหยด หลังจากติดตั้งอะค่ะ แล้วก็ พอพอมาแก้แล้วลูกค้าบอกว่า เย็นไม่เหมือนเดิม เย็นไม่ฉ่ำเหมือนเดิม น่าจะเป็นมาได้สักระยะแล้วค่ะ ก็ให้ ให้ช่างนอนน้อยนะคะ เมื่อคืนนี้นอนเยอะ
เห็นว่า
เออมามาเช็คนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเดนน้ำยาทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่า ไม่รู้ประวัติว่ามัน ตั้งแต่ติดตั้งเนี่ยแว็กสุญญากาศ ลงที่เท่าไหร่นะคะ เข็มมันไม่นิ่งใช่ไหม
เข็มไม่นิ่งครับเข็มสวิงไปกระดุก เข็มสั่นไม่นิ่ง
อืม
สันนิษฐานนะว่ามีอากาศวิ่งอยู่ในระบบ
แอร์ตันด้วยนะคะ มันจะมีเสียงดังที่คอยเย็น ก็แค่นี้ก็รับจบนะคะ เทน้ำยาทิ้ง ก็เดี๋ยวเช็คเช็คเรื่องไฟ เช็คเรื่องน้ำยาให้ใหม่นะคะ
มาดูด้านบนนะครับ หรือเช็คตรวจ ท่อแอร์ให้ด้วยนะครับ เช็คตามโค้งนะครับว่ามี โค้งมีการ ดัดใช้ bender ถูกต้องนะครับ แต่ว่า insul ช่วงนี้ขาดไป น่าจะเป็นหนูแทะนะฮะเดี๋ยวอันนี้ต้องต้องหุ้มให้ใหม่ ฉนวนมีการ ช่วงที่มีการต่อท่อนะครับเกินสี่เมตรฉนวนมีการรวมไป ไปเส้นเดียวนะครับอันนี้เดี๋ยวจะแยกให้ลูกค้าด้วย ป้องกันการสูญเสียความเย็นระหว่างทางนะฮะ เนี่ย ก็ไล่เช็ค ตามโค้งที่มีการดัดนะครับว่า อยู่ในสภาพที่โอเคไหม จากการเช็คก็ใช้ bender ดัดเรียบร้อยดีนะครับงานเรียบร้อยดี แต่อาจจะต้องเก็บผ้าให้ลูกค้าใหม่ เพราะว่านี่ก็ใช้งานมานานแล้ว จุดเชื่อมต่อตัวนี้ก็จะต้องเก็บให้ใหม่นะครับ โอเคทั้งเส้นเลยนะครับไปถึงนู่นเลย ถึงแฟร์ด้านหลังนะฮะ จุดแก้ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้รวมท่อนะครับอาจจะต้องแยก ให้ลูกค้านะฮะ
เดี๋ยวเรามาดูความสกปรกของแอร์นะคะ ตอนเปิดออกมาครั้งแรกที่รู้สึกได้ก็คือกลิ่นกลิ่นเหม็นอับมากนะคะแอร์ตัวนี้ ไม่มีลมเย็นออกลมเย็นน้อยๆแล้วก็ เสียงดังด้วยนะคะ มาดูว่าทำไมถึงเสียงดังนะคะ เขาจะตัน นี่ตรงนี้จะเป็นแผงหลังนะคะ ด้านหลังที่ ล้างปกติจะฉีดล้างไม่ถึงแอร์สิบเอ็ดปีนะคะ นี่จะตันอยู่ข้างในนี้นะคะ แล้วก็ มาดูด้านในนะคะ ด้านใน ตะแคงให้ดูนะคะว่าทำไม แอร์ถึงไม่เย็นนะคะ จะเป็นเม็ดๆนอนลง จะเป็นเม็ดๆนะคะ อยู่ตรงในฟินคอยล์นะคะ ด้านนี้ก็จะฉีดไม่ทั่วถึงนะคะ เนื่องจากว่า <coughs> อยู่ อ่า จะติดกรงกระรอกนะคะ ถ้าเราไม่ถอดออก มาดูด้านด้านในที่ไม่เคยถอดนี่ ตรงนี้จะเป็นช่วงที่กรงกระรอกเขาจะอยู่ล็อกนี้นะคะ เสร็จแล้วช่างจะล้างได้แค่ด้านหน้า ผิวด้านหน้าค่ะ ผิวด้านในก็จะตันแบบนี้นะคะ เราจะใช้น้ำยาอะไรคะช่าง
น้ำยาเอ่อ <coughs> ล้างฟินคอยล์นะครับ ล้างคอยล์เย็นครับ
ใช้ดีไหมคะ
ใช้ดีมากครับ น้ำยา เอฟ สอง นะครับ
อืม เรา
เอ๊ะถ้าถ้าสนใจซื้อซื้อที่ไหนครับเนี่ย
ถ้า ที่นี่ละค่ะ ทักทักแชทได้ค่ะ เรามีแบ่งขายนะคะ เพราะว่าถ้าถ้าบ้านไหนอยากทดลองใช้นะคะ มีห้าลิตรนะคะ
ขนาดทดลองใช่ไหมครับ
ห้าลิตร สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ รวมจัดส่งแล้วนะคะ นี่นี่นี่มันจะค่อยๆดึงคราบออกมา
นี่เนี่ย
ถ้าแอร์ตันนะคะ มันจะเป็นคราบขาวๆ น้ำยานี้มันจะดึงดึงออกมานะคะ มีกลิ่น ก็มีกลิ่นปกตินะคะ ก็ต้องมีฉุนบ้างนะคะ แต่แต่ไม่ได้ฉุนรุนแรงนะคะ นี่ ถ้าเราเราต้องพรมทิ้งเอาไว้สักห้านาทีนะคะ อย่างน้อย ห้านาทีสิบนาทีแล้วค่อยล้าง
ค่อยๆค่อยๆ
ต้องใช้เป็นตัวปั๊มน้ำนะคะ ในการฉีดอัดลงไป เพราะว่าตามซี่ฟินคอร์นี่คือเขาหนามากนะคะ ใช้แค่จากสายยางน้ำจะไม่ออกนะคะ
พรมไว้ก่อน พรมเสร็จแล้วก็จะ
อืม อ่ะ อันนี้เห็นชัดเจนเลย มันดำดำมากเลยนะ ไม่ถึงห้านาทีนะคะ ช่างยังฉีดไม่เสร็จเลยนะคะ
ชโลมไหม
ขึ้นเป็นฟองขึ้นมาแบบเยอะมากนะคะ ภายในภายในฟองที่เป็นขาวๆนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นคราบออกมาพร้อมนะคะ
นี่ครับโฟน
คราบฝังแน่นของเขา จะอยู่ในฟองนี่จะเป็นจุดดำๆนะคะ เดี๋ยวตอน
พรีเซนต์ใหญ่เลยนะ
ตอนล้างจะฉีดให้ดูนะคะ ว่ามันไหลออกมาพร้อมกับฟองยังไง present สิเพราะว่าใช้ดีมากนะคะ นี่นี่เราเราใช้ถังใหญ่มาผสมน้ำนะคะ
ช่วง ช่วงช่วงนี้แอดมินขายไม่ค่อยออกนะ
ก็ฉีดฉีดได้ฉีดได้เพิ่มอีกรอบสองรอบสามจนกว่าน้ำมันจะสะอาดใช่ไหม
ใช่ครับล้างรอบแรกไปก่อน
อืมเอาทำไมไม่ล้างรอบสองก่อนล่ะเราค่อยล้างรอบแรก
ล้างรอบสามก็ได้นะ
<laughs> นี่นะคะ จะให้ดูใกล้ๆ จุดจุดนี้นะคะ นี่มันจะเป็นคราบดำๆนะคะ ลอยออกมา น้ำยาตัวนี้ <coughs> มีกลิ่นฉุนหน่อยๆนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ฉุนนะคะ แต่เขาจะผสมหัวเชื้อน้ำหอมนะคะ เวลาล้างเสร็จกลิ่นจะสดชื่นนะคะ ล้างดี ถ้าไม่มีน้ำยาเราจะใช้น้ำเปล่าในการตัดล้างนี้ไม่ได้นะคะ มันมันล้างไม่สะอาด พวกกลิ่นอับมันก็จะยังอยู่ เดี๋ยวเรามาเริ่มล้างกันนะคะ อืม นี่นะคะ ล้างให้ดูเปรียบเทียบนะคะ ก่อนล้างกับหลังล้าง ก่อนล้างสะอาดกว่าหลังล้างใช่ไหม
อ้าว
อ๋อ
ถูกต้องครับ <laughs> ก่อนล้างนะครับ
<laughs>
<coughs>
อันนี้หลังล้าง
โอ้หลังล้าง
หลังล้าง อ๋อ หลังล้าง
หลังล้างเลย
สะอาดกว่าก่อนล้าง
ถูกต้อง
อ๋อ โอเคนะคะ นึกว่าหลังล้างสะอาดน้อยกว่าก่อนล้าง
นี่ไม่ค่อยได้นอนเนี่ย
นี่นี่ชัดเจนนะคะ ถ้าถ้าเราใช้แค่น้ำมันก็ออกไม่หมด ต้องใช้แรงดันปืนนะคะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวไปล้างทั้งหมดอีกทีนะคะ นี่หลังจากเราล้างเสร็จนะคะ อัดไนโตรเจนนะคะ เพื่อจะเทสรั่วอีก อีกครั้งนะคะ ก่อนที่จะขึ้นติดตั้งนะคะ ฝั่งคอยเย็นนี่คือ ตัวที่เขาพ่นเคลือบมานะคะ ยังอยู่นะคะ ยังไม่ถูกกัดกร่อน ยัง ยังมีสีเคลือบสีขาวติดอยู่นะคะ มีหลุดบ้างนิดหน่อย แต่ตัวที่เป็นสนิมนี้ไม่ ไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นเหล็กกั้นเฉยๆ ตัวทองแดงนี้ไม่รั่วนะคะ ฝั่งขวาไม่รั่ว เราล้างแผงให้สะอาดเอี่ยมนะคะ ตอนนี้ ก็ฝั่งนี้ก็ไม่มีฟองอากาศดันขึ้นนะคะ แค่นี้ก็เป็นแอร์ตันนะคะ แล้วก็มีเรื่องของมีอากาศในระบบนะคะ มีความชื้นนะคะ เพราะว่าเข็ม ตอนเราวัดน้ำยานะคะ เข็มมันไม่นิ่งนะคะ แค่นี้ก็เป็นเรื่องของ เช็ครั่วด้วยนะคะ เช็ครั่ว เติมน้ำยาใหม่นะคะ ล้างแอร์ เดี๋ยวเราจะเอาไปเป่าแห้งแล้วก็ประกอบคอยล์เย็นนะคะ ส่วนช่าง กำลังแก้งานฝั่งท่อคอยล์ร้อนที่ ไม่ได้ใส่อินซูนะคะ นี่ช่างก็ใส่อินซูเรียบร้อยนะคะ
หลังแก้นะครับ แยกฉนวนอินซูนะครับ ท่อเล็กท่อใหญ่นะครับ แล้วก็พัน ผ้านะครับ ตลอดแนวให้นะ เพราะว่าผ้าเอ่ออินซูเก่าที่มากับตัวแอร์ค่อนข้างที่จะจะกรอบนะครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาสิบปีสิบเอ็ดปีนะเครื่องนี้ ก็แก้ให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ แฟร์ร้อนคอยร้อนคอยเย็นก็ต้องบานให้ใหม่นะครับ คอยเย็นหลังทำความสะอาดนะครับ ก็ทำการประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้างทำความสะอาดทุกชิ้นนะครับ แล้วก็พ่นตัววานิชใสให้นะ เรียบร้อย เดี๋ยวจะไป ประกอบเข้ากับแฟร์แล้วนะครับ แฟร์คอยเย็นแล้ว เหลือกระบวนการสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการแว็กระบบแล้วก็เติมน้ำยานะครับ โดยที่เราจะแว็ก ตัวสายนี้ก่อน สายที่จะชาร์จน้ำยาแล้วก็ถังน้ำยา เสร็จแล้วเราก็จะ ปล่อยน้ำยารอนะครับ แล้วก็จะแว็ก แอร์นะครับ ก็คือทั้งระบบเลย ทั้งคอยร้อนแล้วก็คอยเย็นนะครับ จะไม่ปล่อยให้มีช่องว่างของอากาศครับ ในการเติมยาเข้าไป โอเค จะแว็กนะครับ จะปิด จะปิดฝั่งทางนี้ไปก่อน ตัวนี้เป็นน้ำยา สี่หนึ่งศูนย์ เอ นะครับ แล้วก็จะปิด ฝั่งที่แว็กทางคอยร้อนก่อนครับ แล้วก็จะแว็กเฉพาะตัวถังน้ำยาที่ยังไม่ได้ปล่อยน้ำยามานะครับ ตัวนี้ไมครอนเกต เสร็จแล้วก็จะ วัดค่าไมครอนครับ ความชื้นในท่อ ตัวนี้ดูดแรงมากนะครับ ของสเตท พอได้ค่าที่เราต้องการแล้วเราก็จะปิด ปิดตัวนี้นะครับ <coughs> เสร็จแล้วก็จะปล่อยน้ำยารอเลย อ่า ต่อไปก็จะเป็นการแว็กฝั่ง คอยล์ร้อนนะครับ ก็ทิ้งไว้สัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ แล้วเรามาดูกันใหม่ว่ามันลงเท่าไหร่ ผ่านไปแล้ว ยี่สิบ นาทีนะครับ อยู่ที่ แปดร้อย ไมครอน น้ำยาที่เติมเป็น สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ กินอยู่ที่ หนึ่ง กิโลกรัม โอเค ตัวนี้เช็ครั่วครับ ไม่รั่วไม่ซึม ปรับเป็นโหมดปกติ ปิดตัวนี้ก่อน ปิด ปิด จากนั้นเราก็จะปล่อยน้ำยาเข้าไปนะครับ Push สามร้อย หกร้อยกรัมนะฮะ <coughs> ชึบ อ่า หนึ่งกิโลนะครับ โอเค เหลือรันเครื่องนะครับ ก็แรงดันน้ำยาค่อยๆขยับขึ้น หลังรันเครื่องนะครับ สิบ นาที แรงดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็อุณหภูมิน้ำยาอยู่ที่ สิบสาม องศานะ เดี๋ยว มาดู ว่ากินกี่แอมป์นะครับ <coughs> สเปคเขา สี่จุดเก้า นะครับ เครื่องอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง แอมป์นะครับ คอมกินกระแสปกตินะฮะ แล้วก็กลับเย็นเลย เดี๋ยวไปดูหน้าแอร์อีกครั้งหนึ่งครับว่าได้กี่องศาครับ หลังที่หลังซ่อมนะครับ นี่ได้ สี่จุดหนึ่ง
เสร็จแล้วนะคะทุกคน เราเปิดแอร์ได้สักประมาณ ห้า นาทีนะคะ เนื่องจากอุณหภูมิภายในห้องสูงนะคะ ห้องเป็นลักษณะยาวนะคะ ห้องนี้ติด หมื่นสองพัน ด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นรุ่นธรรมดาก็น่าจะเอาอยู่ แต่ว่า รู้สึกว่าฝั่งนี้จะร้อนนะคะ เดี๋ยวมาวัดอุณหภูมิหน้าเครื่องนะคะว่าได้เท่าไหร่ อันนี้ได้ สิบหก สิบหก องศานะคะ Return Return นะคะ อยู่ที่ สามสิบสอง อ๋อ ห่างกัน สิบ นะคะ ใช้ได้ ต้องรอให้ อุณหภูมิมันลงอีกนิดนึงนะคะ อีกสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงน่าจะเย็นฉ่ำ วันนี้งาน ของเราก็สำเร็จด้วยดีนะคะ เสร็จก็เย็นพอดีนะคะ หกโมง หกโมงเย็นนะคะ มาตั้งแต่ยังไม่บ่ายโมง เที่ยงกว่าๆ นี่ก็ดูอุณหภูมิอีกทีนะคะ อุณหภูมิจะลงเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้มาที่ สิบห้า องศาแล้วค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอให้เขาทำความเย็นนิดนึง วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครมีปัญหาแอร์ไม่เย็นแอร์รั่วนะคะ แจ้ง บี ที ยู นะคะ ถ่าย body ตรงนี้มาให้ดูด้วย แล้วก็หน้างานด้วยก็ดีนะคะ ช่างจะได้ประเมินว่าสามารถมาแก้รั่วให้ได้หรือเปล่านะคะ แจ้งยี่ห้อ บี ที ยู นะคะ อินเวอร์เตอร์ หรือรุ่นธรรมดานะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ